กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการท้าลองท้ารวยนะครับ เมื่อครั้งที่แล้วครับคุณผู้ชมเรามีโอกาสได้ทำความรู้จักกับผลิตภัณฑ์ยี่ห้อหนึ่งนะครับ ซึ่งเขามีการที่จะคัดสรรวัตถุดิบออกมา รวมไปถึงการค้นคว้าการวิจัยเขามีทีมที่แข็งแรงมากนะครับ วันนี้เป็นอีกหนึ่งวันครับที่เราจะมาเจาะตัวผลิตภัณฑ์นะฮะว่าใช้แล้วเป็นยังไงข้างในผลิตภัณฑ์มันมีอะไรบ้าง ถึงได้ผลดีแล้วก็เป็น best seller ให้กับ Joy and Coin ได้ขนาดนี้นะครับ วันนี้เราอยู่กับแขกรับเชิญทั้งสองท่านครับผม ท่านแรกนะครับคือคุณภัทรพรเจริญไพโรจน์วงศ์นะครับ เป็นผู้จัดการบริษัท ที พี Bird Net Product นะครับ และท่านที่สองครับคุณรมิดากิจทเนศพรนะครับ เป็นเจ้าของธุรกิจชิปปิ้งนะครับ จะเป็นผู้ร่วมแชร์ประสบการณ์ในวันนี้ อยู่กับเราตรงนี้ทั้งสองท่านแล้วครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดี
ขออนุญาต
สวัสดีค่
ค่ะ สวัสดี
เรียก
ะ
ค่ะ
อย่างเป็นกันเองหน่อยนะฮะ
กันเอง
ค่ะ
พี่โง่และพี่ไ
ใช่ค่ะ
พี่ไม พี่โง่กับพี่ไมค์ค่ะวันนี้
ม้นะฮะ โอเค
ค่ะ
สองสาว
พี่ไม้คือทำชิปปิ้ง
ค่ะ
ใช่ค่ะ
พี่โง่คือเป็นผู้จัดการนะฮะ
ใช่ค่ะ
คราวที่แล้วคุยกับพี่เปิ้ลไป โอ้โห
ค่ะ
คนรอดูเทปนี้เยอะมาก
ค่ะ
เพราะว่าพี่เปิ้ลเล่าให้ฟังแล้วว่าที่มาที่ไปเป็นยังไง
ค่ะ
ทีมแข็งแรงมากกว่าจะทำการ
ใช่ค่ะ
อาร์ แอนด์ ดี มาคิดแล้วว่าไอ้ของที่ดีที่สุดเนี่ยมันคืออะไร แล้วก็คลอดมาเป็นผลิตภัณฑ์แล้วในวันนี้
อืม ค่ะ
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ เพราะว่าอย่างพูดตรงๆเลยว่าอย่างตัวของ
ครับ
Day and Night นะคะก็คือพูดง่ายๆคือรังนกหอยทากทองคำตอนนี้จะขึ้นชื่ออยู่ใน
ครับ ครับ
Joy and Coin นะคะ
ครับ
ค่ะ
ตัวนี้เนี่ยก็คือพอใช้ประมาณแค่สักไม่เกิน สาม วันเนี่ยน่าจะเริ่มเห็นละ
อืมอืม
ความเปลี่ยนแปลง
อืม
อืม
นะคะรูขุมขนจะกระชับ อันนี้คือ
อืม
ค่ะ
คำพูดของพี่ๆเขา
อืม
นะคะ แล้วตอนนี้เราพูดตรงๆเลยว่าข้างในเนี่ยขายค่อนข้างดี
ครับ
ว้าว
นะคะรวมถึงข้างนอกนะคะ
ครับ
อ่าก็ขายค่อนข้างดีเช่นเดียวกัน
ค่ะ
นะคะเราก็เลยอยากให้ลองดูนิดนึงนะคะ
อืม
ด้วยกระปุกเล็กๆแค่เนี้ยนะคะ ในนี้เนื้อครีมดูได้เลยนะคะ
อืม
เพราะว่าเนื้อครีมเองเนี่ยจะเห็นได้เลยว่าเป็นสีทอง
อ่า ถ้าคราวที่
ค่ะ
อ่า
แล้วพี่เปิ้ลพูดไปถ้าเกิดใครยังจำได้นะฮะ คือจะมีสามตัวหลักก็คือ
อ่า
ใช่ค่ะ
มีรังนก มีหอยทาก
หอยทาก
แล้วก็เป็นทองคำ
ทองคำ ค่ะ
ใช่ค่ะคือถ้ามองด้วยเนื้อครีมเองเนี่ยจะเห็นเลยว่าเราใส่ทองคำจริงๆนะคะ
อ่า อ่า ตากล้องจับนิดนึงนะครับ
สามารถวัดได้เลยนะคะ
โอเค
ทองคำในนี้คือ
อืม
เออเออ ผมเห็นชัดเลยว่าเป็นเนื้อทอง
อ่า ใช่ค่ะ เป็นเนื้อทองเลย คือทองคำ
ครับ
ยี่สิบสี่ เค อ่าดูได้นะคะ
ค่ะ อ๋อ
อ่านะคะ เพราะว่าอย่างในนี้เนี่ยจะมีทั้งรังนกหอยทาก
อ๋อหอมมากค่ะ
อืม
ทองคำ เมื่อเราตีกับผิวหน้าเรานะคะ
อืม
เราจะเห็น
ค่ะ
มันหนืดใช่ไหมฮะ
เมือก มันจะหนืดใช่ค่ะ ความหนืดของเขาเนี่ยรู้เลยว่าตัวนี้ก็คือมีสารสกัดของหอยทาก
เมือกหอยทาก
อ๋อ
ใช่ค่ะ แล้วก็เราก็เลือกในส่วนตรงนี้ค่ะ ทีม อาร์ แอนด์ ดี เราเลือกมาแล้วว่าหอยทากกับ
อืม
รังนกเนี่ยเข้าไปด้วยกันได้
ครับ
ค่ะ
นะคะ แล้วเราก็เพิ่ม value เข้าไปอีก โดยการใส่ทองคำ
อืม
โอ
อืม
นะคะ ทอง้คำก็จะช่วยอะไร ช่วยกระตุ้นอีลาสตินนะคะ
อ่า
ค่ะ
กระตุ้นคอลลาเจน
อ
ครับ
นะคะ ตัวนี้ได้
ืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อทาแล้วเนี่ยอย่างที่บอกค่ะ ภายใน สาม วัน
อื
นะคะเราจะสัมผัสได้เลยว่าหน้าเราจะนุ่มชุ่มชื่นนะคะ
ม คือสามวันเนี่ยที่เราพูดกันเนี่ยเราไม่ได้พูดกันเองใช้กันเองนะคุณผู้ชม
ใช่
อันนี้คือผู้ผู้ที่เขาใช้
อันนี้คือ feedback ที่ที่ชาว
ใช่ค่ะ
เอ่อ
บ้านเขาบอกมาว่าเขาทำไงถึงขายดีถูกไหมฮะ
ใช่ถูกต้อง ใช่ค่ะเพราะตัวนี้เนี่ยทำไมหรือเปล่าคะเพราะตัวนี้จะเก็บเรื่องความชุ่มชื่นให้
ครับ อืม
ค่ะ
นะคะรังนกช่วยอะไรรังนกช่วยในเรื่องของการเหมือนคล้ายๆว่าถ้าผิวเราอักเสบนะคะ
ค่ะ
อืม
มีริ้วรอยตรงนี้จะช่วยได้
ครับ
นะคะแล้วก็ในส่วนของทองคำก็กระตุ้นผิวให้เกิดเหมือนคล้ายๆมีผิวอ่อนเยาว์ตลอดเวลา
อืม
อืม
มาให้เราเพราะฉะนั้น
ทองคำเนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่าถ้าเกิดย้อนไปหลายพันปี
อ่า
อันนี้มันเป็น
ใช่ค่ะ
secret ของคลีโอพัตรา
ถูกต้อง
เป็นคนแรกที่ใช้ทองคำในประวัติศาสตร์ที่จารึกไว้
ใช่ ใช่ค่ะใช่
แต่ก่อนหน้านั้นไม่รู้เพราะไม่ได้จารึก
ใช่ใช่ค่ะเราเลยพูดได้เลยว่าครีมตัวนี้เนี่ยเป็นเทรนด์ใหม่นะคะ
<laughs> ครับ ครับ
ค่ะ
แล้วก็ค่อนข้างที่จะได้รับการตอบรับจากพี่ๆสมาชิก Joy and Coin
อืม
อ่าเพราะตอนนี้ก็คือได้รับการเหมือนคล้ายๆว่าพี่เขาสามารถเอาตัวนี้ไปเปิดใจได้เลย
อืม
นะคะด้วย packaging ที่สวยงามโทษนะคะ
อืม
ครับ
อ่า
เรื่องผลิตภัณฑ์ตัวแรกตัวเปิดใจเนี่ยผมว่าเป็นเรื่องสำคัญมาก
ใช่ค่ะ
เพราะว่าคนเนี่ยถ้าเกิดว่าจะให้อยู่ดีๆมาเปลี่ยนวิถีการใช้ชีวิตครีมเดิมที่เคยใช้อยู่ลูกซื้อให้ยี่ห้อนี้ก็ซื้อยี่ห้อนี้
ค่ะ
ค่ะ
แต่ตัวแรกที่จะทำให้เขาประทับใจแล้วเชื่อในแบรนด์เนี่ยก็คือโมนาลิสเนี่ยอันนี้พี่ก็คือแนะนำเป็นตัวนี้เลย
ใช่ใช่เพราะว่าอะไรด้วยด้วยฝ่ายเหมือนคล้ายๆว่าหนึ่งครีมดีก็จริงแต่ถ้า
ครับ ครับ
packaging ไม่ดีเนี่ยมันก็เหมือนว่าใส่เสื้อผ้าให้กับผลิตภัณฑ์ที่ไม่สวยงาม
อ่า
อืม
ฮะ
อ่า
ไม่น่าสนใจ
เวลาไปเปิด
ครับ
นะคะ
ใจเนี่ยเขาจะบอกอุ้ยดูแล้วแบบเอ้ย packaging ยังดูไม่ค่อยดีเลยอ่า
อืม อืม
ตอนนี้เราก็เลยเหมือนคล้ายๆว่าโอเคเรามีครีมดีเราคิดออกมาละ
อืม
packaging เราก็ต้องดูดีด้วย
อืม
นะคะเพราะฉะนั้นเราก็เลยเน้นว่าทุกอย่างต้องเป็นกล่องทอง
อ
อ
อ่า
ื
ื
ม
ม
เพื่อเพิ่ม value นะคะ
ดูเลอค่า
อืม
ใช่แล้วก็มีพายตักให้ด้วย
อืม
ค่ะ
เผื่อการพอเหมือนว่าว่าเราเวลาเราทาปุ๊บจะได้ไม่ใช่ไม่ปนเปื้อน
อืม มันจะได้สะอาดหน่อยไม่ใช่เพราะเวลาบางทีเราเอานิ้วจุ่มไปแต่ละทีนะคุณผู้ชม บางทีเนี่ย
มือเราไม่สะอาด
บางทีเราใช่เราไม่ได้เราไม่ได้สะอาดตลอดเวลาต้องยอมรับ เพราะว่ามือเราตั้งแต่เข้าห้องไปเนี่ยเราจับลูกบิด
ค่ะ
หรือเข้าไปล้างมือในห้องน้ำเราก็จับลูกบิดห้องน้ำแล้วเนี่ย ตรงนี้เนี่ยมันเป็นความใส่ใจในรายละเอียดที่ทางโมนาลิสเนี่ยอยากจะมอบให้ มีพายด้วยอยู่ข้างในตรงไหนครับ
ใช่ค่ะจะมีพายอยู่ด้านในอ่านะคะเป็นพาย
อ่า ไว้คอยตักครีม
ใช่ค่ะสามารถใช้ตักครีมได้แล้วตัวนี้เนี่ยพูดได้เลยว่ากระปุกหนึ่งสามสิบกรัมนะคะถ้าใช้พายตักเนี่ยในทาสี่จุดของหน้าแล้วเนี่ย
ครับ ครับ อืม
ค่ะ
ก็อยู่ได้ประมาณเกือบสามเดือน
โ
อื
อืม
ม
ห
แปลว่าคุ้มด้วย
ใช้คนเดียวนะ
แล้วก็ใช่ค่ะ
อย่าใช้หลายคนนะ
ใช่สามารถเปิดได้ด้วยนะคะตัวนี้ได้เลยเพราะว่าตัวนี้ยันได้พูดตรงๆเลยว่าพี่ๆผู้นำเนี่ยแกเอาไปเปิดใจกับ
ค่ะ
ครับ
สมาชิกใหม่ๆได้เลย
ครับ
นะคะตัวนี้ได้เลยนะคะ
ค่ะ โอ้แพคเกจจิ้งก็สวย
ใช่
ครับ
นะคะด้วยราคาด้วยที่แบบว่าค่อนข้างสมเหตุสมผล
ครับ
แล้วก็มี พีวี
ค่ะ
คืนให้กับพี่ๆสมาชิกตัวนี้เลยได้รับการตอบรับค่อนข้างดี
อืม
นี่คือเป็นสมาชิกของจันคอยได้
ใช่
ใช่
กับได้อย่างเดียว
ใช่
ได้กับได้อย่างเดียวเลยค่ะแปลงรายจ่ายเป็นรายรับแล้วยังสวยยังหล่อได้ด้วย
เลย นี
อืม
นี่ตร่งนี้
อ่ะทีนี้เรื่องของรูปร่างหน้าตา packaging ทุกอย่างสวยงามและ perfect แล้ว มาถามเรื่องของการใช้งานจริงบ้างดีกว่า วันนี้วันนี้เราอยู่กับเจ้าของชิปปิ้งเลยนะ
ค่ะ อ่าพี่ไ
นะพี่
ใช่ค่ะ
มค์
มายเล่าให้ฟังหน่อยว่าใช้แล้วมันเป็นยังไงบ้าง
ก็พี่ไมค์ใช้โมนาลิสครบทุกตัวนะคะก็
อ่า
ด้วยความที่
ต้องบอกก่อนว่ามันมีหลายตัวที่อยู่ในใจของคอย
ใช่ค่ะ
จริงๆก็จอนคอย
ใช่ค่ะสิบตัว
มีโพยด้วยนะ
มี
มีอยู่สักสิบ
มีมีเครื่อง
<laughs>
ตัวได้
สำอางเยอะมากแต่ว่าเราก็ต้องคือจะติดแบรนด์
ครับ
ค่ะ
อืมอืม
เคาน์เตอร์แบรนด์แล้วทีนี้เราก็เลือกว่าตัวไหนที่จะเหมาะกับเรา
ครับ
ต้องถามพี่ไมค์ก่อนว่าอะไรที่เป็นตัวตัดสินใจว่าพี่ไมค์อยากจะใช้โมนาลิส
อะไรเงี้ย
อืม
ก็ packaging
packaging ก่อนเลย
ก่อนใช่
อืม
ตัดสินใจ
แล้วก็ด้วยด้วยความที่เจ้าของผลิตภัณฑ์นะคะ
ค่ะ
เอ่อไปไปพูดถึงความเป็นมา
อืม
แล้วเราก็
อ๋อ
พูดถึงความรักที่มีกับแฟนอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เราก็
อืม
อืม
ประทับใจตรงนั้นว่าเขาใส่ใจแม้กระทั่งเรื่องเล็กๆน้อยๆเพราะฉะนั้น
ค่ะ
อ๋อพี่เปิ้ลแขกรับเชิญคราวที่แล้วเนี่ยคือแฟนพี่โง่
การที่
ใช่ค่ะ
อ๋อ
อ๋อ เห็นไหมนะพี่โง่เขาพูดตลอดตลอดรายการเลยว่าแฟนเนี่ยให้ใช้
พูดถึงภรรยาบ่อยมากเลยค่ะ
เพิ่งเจอตัวเป็นๆเนี่ย
ใช่
โอเค
อ๋อ
คือคือความใส่ใจตรงนี้ทำให้เราประทับใจแล้วก็คิดว่าเขาจะต้องผลิตเครื่องสำอางที่ดีมากๆแน่ๆเลยก็เลยลองดูเพราะว่าเขาบอกว่าถ้า
ครับ อืม
ค่ะ
เกิดหน้าเยินแล้วก็สามารถที่จะฟื้นได้
ไม่สายเกินไปที่จะดูแลตัวเอง
อืม
ทีนี้พี่ไมค์ก็
แต่ก่อนมีปัญหาอะไร
ออกพื้นที่เอ่อออกพื้นที่ก็จะเกี่ยวกับบรรยายการเกษตรด้วยเนื่องจากทำจอยคอยควบคู่กับชิปปิ้ง
อ่า ครับ
ค่ะ
แล้วบางทีเราก็มีนัดที่จะต้องออกไปพบลูกค้า
ครับ
ค่ะ
แล้วมันมันไม่ได้นะคะก็เลยต้อง
ลุคก็สำคัญ
ลองดู ลองดูว่าจะได้จริงหรือเปล่าก็เลยลองใช้ตัวตัวมาร์กตัวมาร์ก
ใช่ มา
คือตอนกลางคืนนะคะเพราะหลับ
อืม
อืม
ทำงานแล้วก็หลับดึกนะคะก็ประมาณตีสองตีสาม
ค่ะ เป็นคนนอนดึกใช่ไหมคะ
นอนดึกมาก
ตื่นสองตีสองตีสามนี่คือจะเช้าแล้วนะครับ
จะเช้าแล้วค่ะ
เช้าๆแล้วใช่แล้วถ้าเกิดว่าเช้านี่มันจะจะมีริ้วขึ้นนะคะริ้
<laughs>
ใช่
วขึ้นแล้วก็แบบตรงนี้จะเยอะมาก
ค่ะ
อืม
อ่าสำหรับคนที่อายุแบบเลยยี่สิบห้าอัพไปแล้วมันก็จะมีปัญหาเพราะฉะนั้น
อืม ครับ
ค่ะ
เอ่อทางทางคุณโง่ก็บอกว่าลองดูนะพี่ไม้รับรองได้เลยอะไรเงี้ยค่ะ
อืม พี่ไมค์ก็เลยได้ลองตัวมาร์ค
อืม
ใช่ลองตัวนี้ตอนกลางคืน
ค่ะ
ลองตัวนี้ตอนคืน
ค่ะ
อ๋อ
ตัวนี้แล้วก็คือคือล้างหน้าด้วยสบู่
ครับ
ล้างหน้าด้วยสบู่ก่อนแล้วก็มาร์กเอ่อแล้วก็ตามด้วยเซรั่มเซ
ค่ะ
เซรั่ม
รั่มแล้วก็ตามด้วยตัวนี้นะคะแล้วก็ตามด้วยมาร์กตัวนี้ค่ะแล้วก็นอนไปเลย
อืม อืม
อืม
อืม
นอนไปเลยตื่นเช้ามามีนัดตอนประมาณเจ็ดโมงเช้า
นอนไปเลย เป็นไงคะตื่นมา
อืม
ค่ะ
อ่า
ยังพอจำ
จะโทรมไหม
ยังพอจำประสบการณ์วันแรกที่ทาได้ไหมเล่าให้ผมฟังหน่อย
<laughs> จริงๆ คือเยอะหน่อยนะคะมาร์กไปมาร์กไปตื่นขึ้นมาตอนเช้าแล้วก็ไปล้างหน้าปกติหน้าเราจะแบบแย่มากแย่มากแล้วคือคือใช้ใช้รองพื้นไปแล้วตบแป้งมันจะไม่เข้า
อ่ะ อืม <laughs> ไม่เข้า
ค่ะ
จริงๆคนนอนดึกจะไม่เข้า
ที่เขาเรียกว่าทาแป้งไม่ติดหน้าไง
ไม่ติดหน้าพี่ไมค์ก็เลยลองดูว่าเออเอ้ยไปล้างหน้าอุ้ยทำไมหน้ามันนิ่ม
อืม
อ่า
คือมันนิ่มจริงๆนิ่มแล้วก็ดูตรงกระจกเอ้ยตรงบริเวณริ้วรอยมันไม่มีนี่
อืม
อืม
เออทำไมมันไม่มีอะไรเงี้ยแปลกใจมากเลยแล้วก็แบบแต่งหน้าตามปกติบอก
ว้าว
อืม
โทรไปบอกโง่เกิดอะไรขึ้นทำไมเครื่องสำอางแบบสุดยอดสุดยอดจริงๆ
อืม
อืม
คือ
อืม
คือครั้งแรกที่ใช้ประทับใจเลย
ก็เลยติดใจตั้งแต่นั้นมา
อืม
ติดใจ
ก็ต้องเป็นขาประจำตลอด
อ่ะ
ใช
เลย
สเต็ปต่อไป่ก็คือตอนนี้โอเค เราเริ่มมีความรู้สึกว่าโอเคโมนาลิสลองแล้วไม่ไม่เสียหายแหละ มันได้ผลแล้ว
ใช่
ตัวต่อมาที่เริ่มได้ใช้ก็คือใช้ครบทุกตัวเลย
เออใช่คือมายเป็นคนผิวแห้งแห้งมาก
อืมอืม
ค่ะ
แห้งมากก็จะติดกับตัวโลชั่นแต่ว่าโลชั่นที่เราซื้อตามท้องตลาดมันจะ
อ่า เหลวเป๋ว
อืมค่ะ
ว่ากันตรง
ว่ากันตรงๆก็คือมันบีบไปปุ๊บมันก็ไปแล้วแล้วก็
อืม
ๆอืม
ค่ะ
มันก็ไม่ได้ช่วยให้อะไรดีขึ้นนะคะ
ครับ ครับ
ค่ะ
แต่ว่าพอมาใช้ตัวนี้เรามีความรู้สึกว่าเราไม่ต้องไป ไปใช้ oil หรือว่าอะไรเวลาอาบน้ำเสร็จไม่ต้องเลยก็คือทาปุ๊บอย่างเงี้ยค่ะแล้วมันที่ประทับใจคือความหอม
อืม
อ
อืม
หอมตลอดวันเลยโดยไม่ต้องใช้น้ำหอมเลย
ืม
หอมอะไรขอผมลองหน่อยได้ไหมครับพี่หมอ
หอมกลิ่น
ได้ค่ะ
ทาได้เลยค่ะ
ลองดูได้ค่ะ
จะ
ได้
อันนี้เป็นกลิ่นหอมแบบสมุนไพรไทย
รู้สึก ธรรมชาติแล้วก็แบบจะรู้สึกผิวนุ่มนุ่มแล้วก็หอมติดทั้งวันเลย
อ่า
ทีนี้ถ้าเกิดสังเกตนะครับคุณผู้ชม
อาจจะไม่จะไม่
อ่ะผมค่อยขยับไปขยับมาตึ๊ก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 
อ่ะ
อุ้ยหอม
หอม
มันไม่เหลวนะครับคุณผู้ชม
หอม
ครีมจะเป็นลำเทียนเลยค่ะเวลาบีบออกมาเนี่ย
อื
เออ
ม
ด้วยครีมเขาจะมีความ
อธิบายตรงนี้หน่อยได้ไหมฮะว่าทำไมมันถึงเข้มข้นได้ขนาดนี้แล้วมันเข้มข้นไปมันดีหรือไม่ดียังไงครับพี่โง่
คือในความเข้มข้นเนี่ยก็คือต้องบอกก่อนว่าเราทำครีมออกมาเนี่ยเราต้องการที่จะฉีกแนวนิดนึง
ครับ ครับ
นะคะทำครีมทำ
ค่ะ
กาสลอง
อย่างไรให้ครีมมันพรีเมียม
ครับ
ค่ะ
ใช่ไหมคะพอพรีเมียมขึ้นมาเนี่ยเราต้องมาเล่นด้วยเนื้อครีมคุณสมบัติของครีม
อืมครับ
เราก็เลยเอา concept ว่าครีมบ้านเราเนี่ยส่วนใหญ่เราก็คือก่อนที่จะออกตัวนี้นะคะ
อืม
เราก็ทำ อาร์ แอนด์ ดี ค่อนข้างหนัก
ค่ะ
คือมีการซื้อครีมทั้งในและนอกประเทศมาให้ฝ่าย
อืม
อืม
อาร์ แอนด์ ดี เรา
วิจัย
วิจัยแล้วก็ดูว่าแต่ละครีมเป็นยังไงยังไง
จุดแข็งจุดอ่อนเขาเป็นยังไง
ใช่ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเราไฟเอามาปุ๊บเจอปั๊บเรารู้สึกว่าครีมทุกคนจะเหมือนประมาณเวลาทาครีมเนี่ยมันจะมีส่วนผสมของน้ำ
ครับผม
ค่ะ
อ่าเราทำยังไงพอมาครีมเราผลิตออกมาเราก็เลยบอกว่างั้นเราตัดจุดนี้ไปเลยเราต้องการคืนกำไรให้ลูกค้า
อืม
เราไม่ใส่น้ำเพราะฉะนั้น
อืม
ในเนื้อครีมตัวนี้จะเป็นเหมือนกับหัวใจหรือหัวของครีมจริงๆ
อื
อ
ม
นะคะซึ่งในืนี้หนึ่งคือ
ม
คือไม่เจือจาง
ไม่เจือจานค่ะหนึ่งคือมีรังนกนะคะเรา
อืม
อ่า
เราก็ add value เข้าไปอีกมีวิตามิน บี สาม
โอ
อือฮึครับ
นะคะมีวิตามิน
้
E เข้าไปอีกนะ
อือ
ครับ
คะแล้วคอนเซปต์เราก็คือประมาณว่าให้มีความชุ่มชื่นได้
หือ
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอ่าทาตั้งแต่เช้ายันเย็นลองสังเกตได้อันนี้เรา
อืม
test มาแล้วนะคะทั้งผู้ใช้ที่มันคล้ายๆว่าฝ่าย test นะคะพี่ที่เขามามา
ค่ะ
test กับพี่ที่ลูกค้าใช้แล้วเขาก็จะบอกเออมันเข้มข้นถ้าหน้าหนาวหรืออยู่ในห้องแอร์เนี่ยตัวนี้ตอบโจทย์ได้หมดเลย
ครับ อืม อีกเรื่องหนึ่งไม่พูดไม่ได้พี่โง่กลิ่น
จ้ะ ใช่ค่ะ
หอมไหม
กลิ่นดีมาก
ดอกอะไรเอ่ยมันคุ้น
หอมมาก
จะเป็นดอกไม้ใช่ค่ะดอกปีบ
กาสลองปีบ
ๆอืมไม่น่ากลิ่นเขาคุ้น
เพราะว่าการ ใช่ค่ะเราเราคือต้องบอกนิดนึงว่าผลิตภัณฑ์ของโมนาลิสเนี่ยเรามีส่งออกนะคะ
อืม ครับ
ๆค่ะ
เพราะฉะนั้นดอกไม้ที่เราเลือกเนี่ยเราจะเลือกดอกไม้ไทยๆ
อ
อืม
เพราะว่าอะไรดอกคือดอกไม้ไทยเนี่ยมีเสน่ห์
ืม
ครับผม
ค่ะ
นะคะไม่ว่าจะเป็นคนไทยเองก็ชอบถูกไหมคะ
ใช่
แล้วคนต่างชาติเนี่ยจะชอบมากนะคะจะชอบจริงๆเลยเพราะว่าพอหอมปุ๊บใช่แล้วเหมือนว่าเขาทาปุ๊บเขาเหมือนแบบได้อารมณ์สปา
ใช่ มันรีแลกซ์ ใช่ใช่
ค่ะ
อ่าพอทาปุ๊บแล้วมันหอมแบบจางๆมันไม่ฉุนอ่าเนี่ยค่ะเราก็เลยวิเคราะห์ออกมาว่าเออเราพัฒนาออกมาแล้วเราใช้กลิ่นดอกไม้ไทยดีกว่า
ใช่ ใช่ อืม ใช่ ซึ่งคนไทยไม่ไม่ต้องตกใจไปว่ากลิ่นมันจะฉุนหรือมันจะแรงนะกลิ่นมันละมุน
ใช่
ละมุน
ใช่ค่ะใช่
อืม
แล้วคนไทยก็ไม่ใช่ว่าจะชอบดอกลาเวนเดอร์ซะอย่างเดียว
ถูกต้อง
อ่า
ของไทยเองก็ชอบนี่
ค่ะ แต่
ใช่ค่ะ
หอมมาก
อย่างนี้ยหนูก็ชอบนะคะมันหอมแบบ
หอม
ใช่
อืม
เห็นไหม
หอม
แล้ว
บอกแล้ว
อุ่นๆหอมละลื่น
มันจะมันจะมันจะช่วยได้หมดเลยคือทาได้ทั้ง body
อืม
นะคะคือทาตัวเซตที่สำคัญทามือได้ด้วย
ค่ะ
ครับ
อ
มือแห้งมือเหี่ยว
ืม
หรือเวลาเราล้างมือเราออกจากห้องน้ำมีมีเหมือนคล้ายๆว่า
อืม
พี่ๆผู้นำเขาบอกเออมีลูกค้าเจ้าหนึ่งนะเอาวางไว้หน้าคอมพิวเตอร์เลย
อืม
เออเหมือนประมาณว่าอยู่ในห้องแอร์เนี่ยมันจะแห้งใช่ไหมคะก็ทา
ใช่ ครับ
ใช่ค่ะ
กับมือเพราะมือจะแห้งก่อนนะคะแล้วมีลูกค้าอีกท่านหนึ่งเขาก็เจอแล้วเขามาบอกพี่มันช่วยเรื่องลดส้นเท้าแตกได้ด้วยอ่าเขาเอาไปทานะคะ
ใช่ <laughs>
ขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะส้น
ใช่
โอ้โห
เท้าที่แตกหรือว่าเวลาใส่ถุงน่องแล้วมันจะเกี่ยวอ่าตัวนี้จะช่วยได้ด้วยนะคะเพราะเขามีความชุ่มชื่นอ่า
ใช่ คือสมัยนี้ผมมองว่าผู้หญิงนะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
ความเป็นผู้ดิบผู้ดีเนี่ยมันไม่ได้ดูเฉพาะการแต่งหน้าสวยอย่างเดียว มันสัมผัสมันต้องดีด้วย
ค่ะ ผิว บาง
ถูก
ใช่
คนมือ
ไหม
ค่ะ
สาก
จับมือไปผมนึกว่าไปทำนามาเจนนี่เนี่ย อย่างนี้มันก็ไม่ได้
<laughs>
ใช่ไหมคุณผู้ชม มันต้องมีความสัมผัสที่ดีด้วย ถูกไหมฮะ
ใช
ใช่ค่ะใช่
เรื่อง
่
ก็
สำคัญ
ก็คืออันนี้เป็นได้ทั้งเหมือนคล้ายๆว่าถนอมทั้งตัว
ครับ
ค่ะ
ทั้งตัวทั้งมือทั้งเท้าไปหมดได้เลยอ่าด้วยครีมขวดนี้ขวดเดียว
อืม ครับ ครับ ทีนี้ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยยังคงคอนเซปต์ของความเป็นโมนาลิสคือรังนก
อืม
ถูกต้องค่ะ
รังนกกับผิวมันช่วยอะไรยังไง
ค่ะ
รังนกก็คือว่าจริงๆแล้วเนี่ยผลิตภัณฑ์ที่ผ่านมาของโมนาลิสเนี่ย
ครับ
ก็คือจะเป็นในส่วนของผิวหน้า
อือฮึ
ค่ะ
ใช่ไหมคะซึ่งหน้าเนี่ยเหมือนหน้าเหมือนเป็นประตูแรกเนอะ
ถูกต้อง
ใช่ไหม
ค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นประตูที่สองถัดมาก็คือผิว
ครับ
อ่ะแล้วเราทำยังไงให้ผิวเราดูดีเพราะฉะนั้นเราก็เหมือนแค่ว่า
ครับ
อืม
เติมอาหารไปที่ผิว
อือฮึ
ค่ะ
ผิวทั้งร่างกายเนี่ยถ้าเราดูดีเนี่ยเราก็มีออร่าถูกไหมคะ
ถูกต้อง
ใช่ครับ
อ่าใครเห็นใครก็เอ้ยอยากเข้าใกล้
ค่ะ
ใช่
ผู้หญิงคนนี้ผู้ชายคนนี้ดูดีดูภูมิฐาน
เอ๊ะทำไมดูออร่าจัง
ใช่
ใช่เดินมาออร่ามาเลย
เลย
คือออร่า
เช่นเดียวกัน
ออร่ามันจับในเรื่องสำคัญ บางคนขาวอย่างเดียวแต่ไม่มีออร่า
ใช่
ถูก
สังเกต
ใช่
ต้องค่ะเขาไม่
ไหมฮะ
ใช่
สวยไง
ใช่ขาวไม่สวยขาวไม่ได้
ใช่
อืม
ไม่ได้ดึงดูดอะ ขาวไม่มันไม่มีราศีอะ
ค่ะ
อ่าใช่ค่ะใช่อันนี้คือเหมือนเราแล้วก็คือคอนเซปต์ก็คือหน้าสวยหน้าหล่อผิวก็ต้องดูดีด้วยอ่าจะ
ถูกไหมฮะ อืม
อืม
ได้ไปทางเดียวกัน
ครับ
อ่าใช่ค่ะ
ค่ะ พี่โง่คะตรงเนื้อครีมของเราบอกว่าเข้มข้นมากๆแล้วบ้านเราเป็นเมืองร้อนถ้าเกิดเราทาไปแล้วไปยืนตากแดดเงี้ยมันจะเหนอะไหมอะคะ
ค่ะ อ่า คือถ้าเกิดจะ
ใช่
recommend นิดนึงว่าถ้าเกิดว่าในกรณีว่าวันไหนที่เราจะต้องไปออกแดดเยอะๆมีเหงื่อเยอะๆอาจจะต้องไม่ได้ทาเยอะ
ครับ
อื
อื
อ่า
ม
ม
แต่ถ้าอยู่ห้องแอร์เนี่ยคือทาด้วยปริมาณปกติได้เลย
คือเช็คโปรแกรมอยู่ด้วยอะว่ายูจะไปไหน
อ่
ถูกไหม
อ๋อคือเขาเข้มข้นจริงๆถ้าเกิดทา
า ใช่
อืม
ในห้องแอร์คือเลิศเลยแต่ถ้าเกิดออกไปข้าง
ใช่
ใช่
นอกบ้านเราก็เมืองร้อนที่รู้ดี
คือถ้าเป็นช่วงหน้าหน้าร้อนเนี่ยแล้วเหงื่อเยอะอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะอาจจะเบานิดนึงนะคะ
ก็เบา
อืม
แต่ถ้าเป็นหน้าหนาวที่กำลังจะมาถึงเนี่ยตัวนี้เอาอยู่ค่ะเพราะว่าตัวนี้เนี่ยพูดตรงๆเลยว่าได้การส่งออกไปต่างประเทศละทั้ง
ๆค่ะ
อืม
อเมริกาอังกฤษออสเตรเลียตุรกีรวมถึงบ้านๆแถวบ้านเรา
ได้ข่าวว่า ประเทศต่างๆที่ที่เขามีผลตอบรับที่ดีเนี่ย
ค่ะ
เราไปเก็บประเทศพวกนั้นก่อนที่จะทำให้ประเทศไทยด้วยซ้ำ
คือจริงๆแล้วเนี่ยต้องพูดตรงๆเลยว่าครีมตัวนี้เนี่ยเราส่งออกก่อน
ครับ อ่า
นะคะเราต้องมั่นใจในผลิตภัณฑ์ทุกตัวหมายความว่าสินค้าทุกตัวที่เข้ามาใน
อืม
เจ ซี เนี่ยการันตีได้เรื่องของคุณภาพ
ครับ ต้องให้
ค่ะ
นะคะ
รอบข้างเขายอมรับก่อน
ใช่ค่ะคือตัวนี้เนี่ยได้รับการตอบรับจากประเทศออสเตรเลียค่อนข้างดีด้วย
ครับ
อื
นะคะเขาจะชอบมากพอดีว่าเรามี
ม
dealer อยู่ที่เมลเบิร์นนะคะพี่เขาก็เลย
ค่ะ
อืม
เอาไปเปิดตลาดรวมถึงหลังจากนั้นมาก็มีที่อังกฤษลอนดอน
อ๋อ ว้
อ่า
อืม
าว
ที่อเมริกาก็ฟลอริดาก็คือไล่มาแต่ละประเทศคือเราก็ลองมาในประเทศที่
นี่ก็ครบทุกทวีปแล้วครับพี่
ใช่ ที่อากาศไม่เหมือนไทยนะคะเพราะว่าทางแถบนู้นเนี่ยเขาจะแห้ง
ค่ะ
เขา
แห้ง
ค่ะ
แห้ง
จริงๆนะคะพอเขาใช้มาแล้วเขาบอกอุ๊ย
อืม
wonderful miracle cream อะไรอย่างเงี้ย
ว้า
หลัง
อืมๆ
ว
จากนั้นเราก็เลยบอกว่าโอเคของดีคนไทยต้องได้ใช้
อืม
แล้วก็เลยเอาเข้ามาใน
ค่ะ
เจ ซี ค่ะ
แล้วพอมาให้คนไทยได้ใช้เนี่ย บางอย่างมันมีความหนืด ความ
อ่าฮะ
อย่างวัตถุดิบเราเนี่ยใช่
เหนียวข้น
อย่างหอยทาก
ค่ะ
อย่างเงี้ย บางทีมันเป็นเมือก เวลาเราไปซื้อไอ้ของที่เป็นเมือกหอยทากเนี่ยจากเกาหลีมาเนี่ย เรารู้สึกมันเหนอะไปสิวมันขึ้น อันเนี้ยพอเข้ามาใน เจ ซี ซึ่งคนไทยต้องได้ใช้แน่นอน เรามีการปรับอะไรให้มัน
ค่ะ
matching กับคนไทยไหมครับ?
พูดตรงๆเลยนะคะว่าอย่างรังนกหอยทากทองคำตัวนี้เนี่ย
ครับ อืม
เราทำ อาร์ แอนด์ ดี เพื่อที่จะให้เหมาะกับผิวคนไทย
ครับ
หนึ่งเหมาะกับผิวคนไทยสองเหมาะกับอากาศคนไทยเพราะว่า
ครับ
อืม
ประเทศไทยเนี่ยคือร้อนชื้นเพราะฉะนั้นเมือกโง่เนี่ยจะไม่ได้แบบตบที่ยืดออกมา
อือฮึ
อ๋อ
เยอะๆตามหนังเนี่ยไม่ใช่ตามในทีวีอะไรอย่างเงี้ยยืดเยอะๆไม่มี
อา
คือเราศึกษามาก่อนแล้ว
เราจะ ใช่ค่ะเราจะใส่ในปริมาณที่ทำให้ผิวคนไทยเนี่ยดูดี
อืม
นะคะแล้วก็
ค่ะ
กับความชื้นสัมผัสของในบ้านเราด้วย
เปล่งประกาย ใช่
อืม
ใช่ค่ะใช่แต่ถ้าเกิดสมมุติบางคนที่ผิวหน้าแห้งมาก
ครับ
ก็อาจจะควักเยอะนิดนึงโปะเยอะหน่อยนะคะ
ค่ะ
อืม
ถ้ากลางวันถ้าเกิดนั้นก็อาจจะนิดนึงบางหน่อยอะไรอย่างนี้ค่ะ
อืม
ตรงนี้คือเราได้วิเคราะห์และ
อืม
อาร์ แอนด์ ดี มาสักพักหนึ่งนะคะก่อนที่จะออกคืออย่างที่บอกค่ะทุกตัวเนี่ยคือเราลองข้างนอกก่อน
test
ครับ
นะคะใช่ค่ะแล้วก็ได้รับการยอมรับแล้วก็
มาหมดแล้วก่อนจะนำเข้ามาสู่นี่ ค่ะ
feedback หลายๆอย่างกลับมาหลังจากนั้นเราถึงมีความมั่นใจว่าสินค้าทุกตัวที่เข้ามาใน Joy and Coin เนี่ย
อืม
ทุกตัวคือสินค้าดีแล้วแน่นอนคือเหมือนคล้ายๆว่าจะจะช่วยเหมือนประมาณว่าแปลงรายจ่ายเป็นรายรับได้ดีด้วยในอนาคตจ้ะ
อืม ครับ
สมาชิกจอยคอยของเราบอกเลยได้กับได้จริงๆนะคะ
ใช่ ใช่ แล้วก็เซรั่มวันนี้สรุปแล้วก็คือว่าที่เพิ่มมาสาม
มีสามสามตัว
ใช่ค่ะนี่คือคือน้องใหม่ที่เพิ่งเข้าก็คือรังนกหอยทากทองคำนะคะ
ตัว อา
body และตัวนี้
ค่ะ
ครับ
ก็คือตัวน้องใหม่ก็คือเซรั่มแต่ว่าในชุดเซตเนี่ยเราจะมีเซรั่มตัวน้อย
ครับ
อ๋อมีมีอยู่แล้วแต่เป็นแค่ขวดเล็ก
แล้วนะคะ
อือ ๆ ๆ
ใช่ค่ะการที่เราเอาตัวนี้
ค่ะ
ๆก็บอกแล้วพี่โง่ทำเล็กไป
เข้ามาก็เพราะว่า
คน
เออ
<laughs>
กว่าจะมาจอยหมาต้องซื้อไปเลยทีเดียวอย่างงี้สะใจกว่า
คือว่าเราได้รับการคล้ายๆว่าพี่ๆ request ค่อนข้างเยอะเพราะ
ค่ะ
ครับ
ว่าใช้แล้วติดใจแต่ว่าเนื่องจากชุดเซตชุดเล็กเนี่ยมัน ห้ามิลลิลิตร
ค่ะ
อืม
คือบิดตืดๆสองครั้งหมดแล้ว
อืม หมดแล้ว
อืม
นะคะเพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยก็คือมาเหมือนคล้ายๆตอบโจทย์พี่ๆที่ฉันอยากหน้าขาวใส
ติดใจ
ครับ
ค่ะ
นะคะตัวนี้ก็คือจะเป็นเซรั่มของรังนกที่จะช่วยคือเหมือนแค่ลงตัวนี้ก่อนแล้วค่อยลงครีม
ครับ
นะคะคุณสมบัติตัวนี้จะช่วยในเรื่องของหน้าขาวใสนะคะแล้วก็ทำให้หน้าเปล่งประกาย
อ๋อ
ครับ
โหจะเน้นให้ทาตรงจุดที่เรามีปัญหา
ค่ะ
อืม
นะคะสามารถทาทั่วหน้าได้นะ
ครับ
ค่ะ
คะแต่หลังจากนั้นขอให้เน้นจุดนะคะเพราะว่าเวลาทาทั่วหน้าปุ๊บจุดที่เราดำอยู่เนี่ย
อืม
เขาก็จะขาวขึ้นแต่จุดที่ขาวมันก็จะขาวขึ้นไป
อ
อ๋
เรื่อยๆนะคะเพราะ
า ๆ ๆ โอเคๆ
อ
ฉะนั้นเนี่ยหน้าเราก็จะไม่ขาวเท่ากันอ่าเราก็เลยอยากให้เน้นอ่ะพี่
อืม
เน้นจุดที่เรามีฝ้ามีอะไร
เฉพาะจุดไปเลย ค่ะ
ไอ้ความขาวตัวนี้มันได้มาจากสารอะไรฮะ
คือตัวนี้เนี่ยก็คือพูดตรงๆเลยว่า รายละเอียดด้านในของ ingredient เนี่ยอาจจะต้องถามทางคุณเปิ้ลนิดนึงนะคะ เพราะคุณเปิ้ลเนี่ยเขาจะเป็นเหมือนคล้ายๆว่าดูคุมเรื่อง
อ๋อ
อ่า
รายละเอียดนะคะ ว่าสารที่จะทำให้ขาว
อืม
ซึ่งซึ่งโง่เนี่ยไม่ถนัดตรงนั้น
อืม
ค่ะ
แต่ว่ายังไงก็ตามเนี่ยทุกตัวเนี่ย
แต่ปลอดแต่ใช่แต่ปลอดภัยคุณผู้ชมถ้างั้นเขาไม่ได้มาหรอกเนี่ยอยฮาลาล
จะมี ใช่ค่ะ
จี เอ็ม พี เขาได้เกินโควต้าที่เรา
ใช่ค่ะ
ได้
ขอไปด้วยซ้ำ
ใช่ค่ะ คือทุกตัวเนี่ยพูดตรงๆเลยว่าเราไม่มีสารต้องห้ามอย่างเช่นสเตียรอยด์
ถูกไหมฮะ
ค่ะ
ตลอด
นะคะ หรือว่าพวกสารประหลอดนะคะ
อืม
ค่ะ
พวกนี้ไม่มีเลย และที่สำคัญเนี่ยเนื่องจากว่าเราเปิดตลาดตุรกี เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องทำฮาลาล
อืม
อื
ฮาลาลเนี่ยส่วนใหญ่คนจะมองว่า
ม
เอ้ยทำไมเครื่องสำอางต้องทำฮาลาล
ค่ะ
นะคะ ก็ขึ้นอยู่กับว่าตลาดของเราแล้วกลุ่มลูกค้าเราเนี่ยคือพี่ๆผู้นำเนี่ยก็มีมุสลิมเนาะ
ใช่
ค่ะ
เขาจะได้ใช้อย่างมั่นใจ
ใช่
เราเลยขอฮาลาลเพิ่ม
ใช่ พี่น้องมุสลิมก็ไม่ใช่น้อยๆ
ใช
ใช
ถูกไหม่ฮะ
่
ซึ่งพูดตรงๆเลยว่าอย.นะคะ ยากแล้ว ฮาลาล
ฮาลาล
ยากกว่าเยอะเลยค่ะ
อยากจะรู้จังเลยว่าการขอฮาลาลมันต้องมีอะไรยังไงบ้างคะเขาดูจากเกณฑ์อะไร
แต่ โอ้ยมันเรื่องใหญ่
ดูหมดเลยค่ะเขาเขาจะดูถึง
หรอคะ
ใช่
พนักงานน้องที่ผลิตว่าตอนเช้าทานอะไร
โอ้โห
นะคะแล้วก็
ใช่
ลึกมาก
ล้างมือด้วยอะไรก่อนจะผลิต
อ
ใช่
นะคะ เขาจะดูเราหมดเลยค่ะ
ืม
ถ้าที่ที่ล้างมือมีเจลาตินมีส่วนผสมของซากพืชซากสัตว์ก็
ดูทุกอย่างเลยค่ะ
ไม่ได
ไม่ได้้ไม่ได้
ใช่
โอ้โ
ฮาลาลแต่
ใช่คือเขา
ห
ทั้งหมดทั้งมวลได้มาแล้ว
ใช่ค่ะได้ไปแล้ว คือเราเราเราจะ renew หมายถึงว่าเราจะต่ออายุทุกปี แล้วผลิตภัณฑ์ทุกตัวของเราจะต้องได้ฮาลาล อันนี้คือคอนเซ็ปต์ของโมนาลิสเลย
อืม อืม
ค่ะเพราะฉะนั้น
ค่ะ
และ
นี่การันตีได้พี่ๆ ไม่ว่าอยู่ที่ใดใช้ได้หมด
อื
อืมอ่ะ
อ่า
ม
ก่อนที่จะหมดเวลาเดี๋ยวให้แขกรับเชิญของเราได้ฝากอะไรกับคุณผู้ชมเริ่มจากท่านแรกเลยครับพี่หมายครับเชิญครับผม
ค่ะ
ค่ะก็จริงๆสินค้าของเรามีเยอะนะคะแต่ว่าเราก็เลือกให้เหมาะกับตัวเองซึ่งจริงๆตัวนี้ไมค์ลองมาแล้วแล้วได้ผลดีก็แนะนำทีมงานรวมกระทั่งทีมงานที่ต่างประเทศด้วยตอนนี้ขยายไปที่เนเธอร์แลนด์
ครับ
โอ
ตุรกี
้
อืม
แล้วก็ฟิลิปปินส์ฝรั่งเศส
ค่ะ
ค่ะ
อืม
สี่ที่เลยที่ที่ใช้แล้วเขารู้สึกประทับใจ
น่าภูมิใจ
ค่ะ
ค่ะ
เป็นของคนไทยด้วยครับเชิญพี่โง่ครับ
ค่ะก็อยากจะฝากโมนาลิสนะคะว่าเป็นหนึ่งในสินค้าที่เข้าสู่ Joy and Coin นะคะ แล้วก็พูดตรงๆเลยว่าอยากให้ทุกท่านนะคะ แปรงรายจ่ายที่ใช้อยู่ทุกวันนะคะ อย่างน้อยเราจะต้องแปรงอะไรอะล้างหน้าใช่ไหมคะ ใช้สบู่ใช้โฟมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราสามารถที่จะเวิร์ดกลับมาเป็นรายได้ตรงนี้นะคะ ช่วยท่านได้นะคะ แล้วก็ฝากหนึ่งในผลิตภัณฑ์ตรงนี้ก็คือโมนาลิสไว้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะเอาล่ะคุณผู้ชมค่ะถ้าได้สนใจค่ะอยากได้เป็นเจ้าของค่ะหาซื้อได้ที่จอยมาร์ทของเราทุกสาขาทั่วประเทศค่ะหรือว่าโทรหาเราเลยค่ะศูนย์ แปด หก แปด แปด สาม ห้า แปด ห้า แปดค่ะ
ครับผมซึ่งก็เป็นอีกความภาคภูมิใจของโมนาลิสนะครับที่วันนี้เพิ่มมาอีกสามตัวเนี่ยของเก่าเขามีอยู่แล้วเจ็ดนะคุณผู้ชมมาถึงเป็นสิบชิ้นได้สิบ product ได้เนี่ยไม่ใช่เรื่องเล่นๆที่จะเข้ามาอยู่ใน Joy and Coin นะครับก็ต้องฝากกับคุณผู้ชมไว้ด้วยครั้งหน้าแขกรับเชิญจะเป็นใครจะเป็นผลิตภัณฑ์อะไรนะครับต้องให้คุณผู้ชมคอยติดตามวันนี้เราสี่คนต้องลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ค่ะหอมไหม
กันแดดก็ดีละ